ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOB STORY นะครับ ก็อยู่กันในเกมของ Dead Rails นั่นเองทุกคนนะครับ เปิดมาก็ไม่ต้องตกใจนะฮะ นี่คือ quest ทั้งหมดในเกมนั่นเองนะครับ ที่อยู่ในบอร์ดเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาทำ quest ที่อยู่ในบอร์ดนะครับ แล้วก็ quest ลับด้วยแล้วกันนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แต่ว่าไม่ได้จบในคลิปเดียวเนาะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวจะแบ่งเป็น EP ก็แล้วกันทุกคนนะครับ quest ทั้งหมดนะครับที่อยู่ในบอร์ดนะครับ ยิ่งทำยิ่งดีนะครับ จะได้ทั้งเงินบอลเนาะ แล้วก็ได้ทั้งดาวนะครับ ใครที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีดาวบนหัวเยอะใช่ไหม เวลาผู้เล่นคนอื่นเห็นเนี่ยเขาก็อยากว่าเฮ้ยคนนี้น่าจะโปรว่ะอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้คนอื่นๆที่อยู่ในห้องแบบนี้ครับ สามารถหรือว่าอยากที่จะมาเล่นกับเรานั่นเองทุกคนนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคน คลิปนี้ครับนะฮะขอสัก 10-20 ไลค์ก็พอนะครับ มาเริ่มกันเลยทุกคน quest แรกนะครับก็คือการจับยูนิคอร์นนั่นเองนะครับ ถ้าใครสังเกตนะครับ พี่เนี่ยจะทำการล้อมกรอบค่อยๆอ้อมค่อยๆวิ่งนะครับ ถ้ามันไปขวาหรือไปซ้ายเนี่ยเราก็จะค่อยๆขยับตามมันไปนะครับ แล้วก็วิ่งดักมันแบบนี้นะครับ ให้มันไปติดหินแล้วก็จับมันนั่นเองทุกคนนะฮะ ประมาณนี้เลยเนาะ แบบนี้นะฮะ แล้วก็อีกอย่างถ้าใครสังเกตนะฮะ ตัวพี่นี่คือแบบ noob ของจริงเลยนะครับ0ดาว0 win นะฮะ <laughs> จับยูนิคอร์นมาปล่อยบนรถไฟนะครับ แล้วก็นี่ขึ้นไปขี่ได้แบบนี้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีอานทุกคนแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ได้1ดาวกับ5เงินบอร์ดนั่นเองทุกคน เดี๋ยวเรามาดู quest ต่อไปนะครับ quest ต่อไปก็คือการกำจัดพวกนอกกฎหมาย หรือว่าตัวคาวบอยนั่นเองนะครับ นี่ก็พวกคาวบอยก็หาได้จากตามทางนั่นแหละทุกคนนะฮะ ก็คือสังหารอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เราต้องจับมันมาขายด้วย บางคนยังไม่รู้เลยว่า เฮ้ยพี่ แล้วเอาไปคาวบอยไปขายตรงไหนนะครับ ก็คือพวกผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆ ยังมีแบบคอมเมนต์ในใต้คลิปพี่อยู่นะครับว่า ทำแบบนี้แบบไหนทำยังไงอะไรนะครับ ก็ สอนใหม่เลยแล้วกันทุกคนนะฮะ นี่ ขายครบ5ตัวนะครับ เห็นไหม ได้ quest แล้วทุกคน 1 ดาวกับอีก3บอลนะครับ ประมาณนี้ นี่ฮะ ส่วนพวกคาวบอยนะครับ ก็หาได้ตามทางแบบนี้เลย อุ้ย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 เกือบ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  โอ้โห ดูถูกมันเกินไปนะฮะ เราประมาทมันเกินไป นี่ฮะ หาได้ตามนี้เลยตามทางนะฮะ เราจะเจอพวกคาวบอยพวกนี้นะครับ ตามทางเยอะแยะมากมาย อุ้ย ไอ้ตัวนี้มันล้มนะฮะ เพราะว่ามันไปชนกับลวดหนามท้ายรถไฟเรานั่นเอง มันก็เลยล้ม พยายามดูดีๆทุกคนนะฮะ มันอันตรายนะครับ พวกคาวบอยเนี่ย ถ้ามันนอนอยู่เราคิดว่ามันตุยแล้วไง แต่จริงๆมันยังไม่ตุยนะฮะ แต่ก็ไม่คณามือ นูบหรอกจริงๆ <laughs> รู้สึกว่าจะเป็น ยูนิคอร์นปะ เราเจอยูนิคอร์นด้วยว่ะคาวบอยมันขี่ยูนิคอร์นอยู่โชคดีโชคดีนะครับแล้วก็หาได้จากตามแคมป์ทุกคน นี่ไงตามแคมป์นะฮะตามแคมป์เราก็จะมี พวกคาวบอยอยู่นะฮะแล้วแคมป์คาวบอยเนี่ยมันก็จะมีของเต็มไปหมดนะฮะดูดิดูแคมป์นี้ดิมีทั้งปืนนะฮะมีกระสุนนะฮะ แล้วก็ quest ต่อไปนะฮะก็คือการสะสมเงินเขียวให้ครบ 1,000 เงินเขียวนั่นเองทุกคน นี่ฮะ 1,000 เงินเขียวไม่ใช่เรื่องยากนะฮะแค่แบบว่าเราเข้าหมู่บ้าน 2-3 หมู่บ้านเนี่ยเจอธนาคาร 2-3 หลังนะครับแล้วก็เอาก้อนทองมาขาย เห็นไหม เห็นปะ ครบแล้วฮะ 1,000 เงินเขียวก็ได้อีก3ดาวนะครับแล้วก็อีกเงินบอลนะครับเงินบอล15 ใบนะครับ quest ต่อมานะครับ quest นี้มี หลายๆคนบ่นเข้ามาว่าทำบนมือถือมันทำยากนะครับ ทำบน PC เนี่ยมันทำง่ายก็คือ quest กินน้ำมันงู10 ขวดในเวลา10 วินั่นเองทุกคนก็คือ quest นี้นะครับก็คือ quest กินน้ำมันงูนั่นแหละแต่ว่าต้องกินให้เร็วกินให้ไวนะครับ แล้วก็ quest เนี่ยพี่เคยทำคลิปสอนออกมาแล้วด้วยนะฮะแต่ว่า ก็ ทำให้ดูใหม่แล้วกันเผื่อมีใครไม่เห็นคลิปนั้นนะครับอ่ะ quest นี้เป็น quest กินน้ำมันงูทุกคนนะซื้อมาละ ซื้อเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาน้ำมันงูเนี่ยมาใส่ในช่องนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็0ทุกคนนะครับใส่แบบนี้เลยนะฮะเห็นไหมเนี่ย1ถึง0ทุกคนใส่เข้าไปนะครับนี่ก็คือ10 ขวดแล้วแล้วก็ ไล่กินเลยทุกคน ไล่กินเลยครับไล่กิน10 ขวด ไล่กิน10 ขวดอ่ะอันนี้มีชะงักด้วยนะครับ9 10เห็นไหม ได้15บอลกับ3 ดาวนะครับเห็นไหมกิน10 ขวดในเวลา10 วินะครับมือถือก็สามารถทำได้ทุกคน ต่อมานะครับก็คือ quest ที่เราต้องกำจัด ซอมบี้นะครับให้ครบ200 ตัวใน1เกมนั่นเองก็บอกเลยว่าใน1เกมเนี่ยซอมบี้มีเป็นพันนะครับ <laughs> ค่อยๆกำจัดไปทุกคน เฮ้ยนี่ไงป้ายธนาคาร นะฮะค่อยๆสอยค่อยๆสอยดูดิเต็มไปหมดเลยนะฮะ เห็นไหมมันวิ่งมาให้เราสอยเนี่ย ดูดิ เห็นปะเฮ้ยพี่โตมาจากไหนวะเดี๋ยว เฮ้ยคือพี่โตอ่ะคืนนี้ทุกคน ใช่เหรอ เอามาติดนะครับตอนนี้คือข้อดีของพวกพี่โตพวกซอมบี้นะครับคือเหมือนมันจะปีนรถไฟไม่ได้นะ มันไม่ค่อยฉลาดเหมือนเมื่อก่อนเว้ยทุกคน เมื่อก่อนยอมรับว่าเฮ้ยมันฉลาดมากนะ พอเขาปรับให้ซอมบี้เนี่ยมันปีนชานชาลาได้นะครับพี่รู้สึกว่ามันจะปีนรถไฟไม่เป็นเว้ย ถ้ามันปีนรถไฟเป็นอ่ะสนุกกว่านะครับ แต่ตอนนี้คือมันปีนชานชาลาได้แต่มันปีนรถไฟไม่ได้เว้ย นี่ไงพี่โตอ่ะยังไม่ตุยนี่ว่า อ่ะ เนี่ยฮะ เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงนะฮะคืนนี้ สอยไปสอยไป เนี่ยฮะมันก็จะยืนติดรถไฟเลยทุกคน นะฮะมันยืนเอ๋ออะ เห็นปะถ้าเป็นแต่ก่อนมันวิ่งขึ้นรถไฟแล้วนะฮะ หลังจากที่สังเกตมานะครับตั้งแต่เขาปรับให้ซอมบี้มันปีนชานชาลาได้นะฮะ ก็รู้สึกว่ามันจะปีนรถไฟไม่เป็นแล้วเกมมันรู้สึกว่ามันเอ๋ออะพี่รู้สึกว่ามันเอ๋อซอมบี้มันเอ๋อมันไม่สนุกเหมือนแต่ก่อนนะฮะ เมื่อก่อนมันโหดไงไอ้พวกซอมบี้หน้าโหดมันปีนขึ้นรถไฟแบบโบ๊ะบ้าแบบขึ้นแบบมาแบบบึ้ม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 เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบดูดิมันมายืนติดอ่ะเห็นปะ ขายรถไฟไม่มีเหล็กไม่มีอะไรเลยนะฮะคือมันมายืนติดแบบนี้เลย นะ นะฮะก็เคลียร์ง่ายๆเลยฮะตอนนี้เคลียร์ง่ายมากถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือแบบมันวิ่งขึ้นมาแล้วฮะเราต้องไปแอบในรถไฟตรงนู้นน่ะที่พี่เอาเหล็กแปะเอาไว้อะเห็นไหม ง่ายปะทุกคนคือมันไง อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เช้าแล้วก็จัดการพวกซอมบี้ต่อทุกคนเนี่ยซอมบี้ในหมู่บ้านยังเหลืออยู่ จากการเก็บให้ครบ200ตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นการ ตีด้วยจอบใช่ไหมด้วยจอบด้วยพลั่วนะฮะแล้วก็ตีสังหารด้วยปืนนะฮะหรือไม่เป็นการที่แบบว่า ใช้ปืนไฟฟ้าอย่างเงี้ยใช้น้ำมัน Holy Water โยนอย่างเงี้ยนะครับก็คือนับหมดนั่นเองทุกคน200ตัวไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ไม่ใช่เรื่องยาก <laughs> ต้องบอกว่า200ตัวมันไม่ใช่เรื่องยากนะฮะเรื่องง่ายๆชิวๆนะฮะ ธนาคารมีบอลเท่าไหร่มี2ใบว่ะทุกคนโอ้โหธนาคารนี้จนว่ะ อ่ะ ก็200ตัวน่าจะครบแล้วนะครับ สำหรับ quest นี้น่าจะครบนะ เฮ้ยตะเกียงว่ะ เจอน้ำมันก๊าซด้วยนะครับแต่ว่าจะไปยุ่งกับมันเลยเราไม่อยากเล่นกับไฟทุกคน อ่ะน่าจะครบแล้วนะครับนี่โบสถ์ปั๊บหมดละเดี๋ยวขึ้นรถไฟดีกว่าเฮ้ยรอดได้ไงวะน่ะ สอยผ่านกระจกไม่ได้นะไอเราก็ใจร้อนซะด้วยสิ <laughs> จะยิงทะลุกระจกเลยอะจังหวะนี้ กระจกโบสถ์มันเป็นกระจกนิรภัยว่ะทุกคน <laughs> โบสถ์คือแบบหรูมากนะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวใส่ธนาคารนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับรถไฟกันทุกคนนะฮะ เป็นไงง่ายไหมเคลียร์หมู่บ้านเดียวนะฮะอย่าให้คนป่ามีปืนนะฮะ อ่ะเก็บเงินบอลไป นะฮะจบละทุกคนก็ มาคือรถไฟหนีกันดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูนะฮะ quest เสร็จแบบงงๆ <laughs> เกมนี้ ก็คือเดี๋ยวจะบอกว่าเนี่ยฮะ มันมีซอมบี้เว้ยทุกคน นะฮะมันมีซอมบี้ใต้รถไฟนะแต่คือเนี่ยถ้าเรามองตรงเนี้ยคือเรามองไม่เห็นเว้ยมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมคือนั่นน่ะเห็นไหมเห็นขามันไหมแต่เราไม่ได้ไปดูนะฮะ <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวขับรถไฟไปนะฮะ รู้สึกว่าจะได้ยินเสียงทับรถเสียงรถไฟทับซอมบี้นะเห็นไหม คิวซอมบี้200ตัวนะครับได้15บอลแล้วก็3ดาวนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับเดี๋ยวจะมี EP 2นะครับก็คือถ้าทำ EP เดียวเนี่ยมันจะยาวเกินไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอประมาณ10ไลค์แล้วกันทุกคนนะครับเจอกัน EP 2นะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ